กราบสวัสดี ทุกคนที่เข้ามาชมช่อง KEEHOY LA LA ทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนซื้อขายรถนั่นเอง ส่วนมากนะ ทุกคนยังไม่รู้ว่าวิธีขายรถเนี่ยขายยังไง ผมได้ทำการศึกษามาแล้วนะฮะ การขายรถเนี่ยง่ายๆเลย แต่ขั้นแรกเราต้องมีรถก่อนนะ เราถึงจะขายได้ กดดูเลย ข้อมูลส่วนตัวนะ เราก็ดูว่ารถเราเนี่ย มีอยู่นะ แต่ ไอ ดี ศูนย์นั่นเอง ครับผม หลังจากนั้นก่อนที่เราจะขายเรากดไปที่คลังเก็บรถ แล้วก็ดูอันสีเหลืองด้านหน้านะว่ามันคือเลขอะไร รถผมคือศูนย์นั่นเอง ก็ไปยืนตรงร้านขายรถตรงนี้ ถ้าจะซื้อทับ buy car ถ้าจะขายทับ V sale นะ เฮ้ย เฮ้ย ถูกละ V sale แล้วตามด้วย ไอ ดี รถ เมื่อกี้คือศูนย์ เราก็ใส่ศูนย์ ก็กดปุ๊บ คุณได้ขายรถคันที่ได้เงิน สี่หมื่น บาทนะ เออ ก็ได้เยอะอยู่ แล้วต่อไปผมจะสอนการซื้อนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับทุกคน ทับ buy car ฮะ เราก็เข้ามา เอา เออ เข้ามาที่โชว์รูม เราก็ทับ B car menu โอ้ยนอ ทับผิดนะ B car menu ซึ่งสำหรับคนไม่มีงบเราก็ซื้อรถมือสองก็ได้นะ นี่ มีสองคันนะ เดี๋ยว เดี๋ยว ดูคันนี้สิ สภาพก็ประมาณนี้นะ สำหรับผมแล้ววันนี้ผมอยากมาซื้อรถทำงานนะ อืม ไม่ ไม่ใช่ ซึ่งถ้าให้ผมแนะนำ ผมแนะนำซื้อรถมอไซค์นะ คน เนี่ย มอไซค์ ถูกๆนะ ไม่แพงมาก แนะนำให้ซื้อเนี่ย พี ซี เจ หกร้อย นะทุกคน แปดหมื่น บาทเราก็ซื้อไป ปึ๊บ ถ้าเราต้องการซื้อรถคันนี้เราก็ทับ บายไปนะ นี่เราก็ซื้อเรียบร้อย เฮ้ย ทำไมมาอยู่ตรงนี้วะ เนี่ย ตรงนี้คือบั๊กนะครับพี่น้อง เนี่ย อยากขายรถเนี่ย แล้วถ้าจะเลือกรถของโอ้จะเรียกรถนะ เราก็ไปที่คลังเก็บรถแล้วก็ นี่ไง ทุกคน โอ้โห ก็ได้รถมาแล้วนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบกันเพียงเท่านี้นะครับ โอ้โห ก็ใครที่เข้ามารับชมก็น่าจะได้ความรู้ไปมากนะสำหรับการขายและการซื้อรถในเกม จี ที เอ San Serve Hangar of Life นะครับ ส่วนมากก็ไม่มีใครรู้หรอก เห็นถามกันเยอะนะสำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม และกดไลค์ให้ผมด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะสอนต่อนะ